าน หวานเอ้ยหวาน เปลี่ยนตัวใหม่อีกแล้ว หวาน ว่าตัวดำมือตัวขาวเอาสู้เอาเข้าไป เออ ตัวดำมันไปนอน หวาน ลูกเขาสิตก เอามานี่เร็วเร็วเร็วหวาน เอามานี่เร็วเร็วเร็วหวานหวาน หวาน ขอซะ หวาน ขอซะ หวาน ขอขอนั่น ขอลูกนั่น หวาน หวาน ขอซะ เอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้ว มึงว่าตัวดำมึงตัวขาว หวาน อีหวาน หวาน อีหวาน มึงกะเฒ่าแล้วเด้ มันบ่แม่นลูกมึงเด้หวาน ลูกเขา